หนุ่มคลั่ง บุกกระทืบเจ้าคณะตำบลคากุดหลอนถูกทำของใส่จนเสียสติ หลอนจัด หนุ่มคลั่งบุกกระทืบเจ้าคณะตำบลคากุดโวยถูกทำของใส่จนเสียสติวอนนายกจัดโซนนิ่งให้กลุ่มนี้ไปอยู่ด้วยกันรักษาจริงจัง วันที่ สี่ สิงหาคม หกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพระชัยวุฒิอายุ ห้าสิบแปด ปีหัวหน้าสำนักสงฆ์บ้านยุงทอง และเป็นเจ้าคณะตำบลสนามชัยหมู่ที่ สิบ ต.สนามชัย อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ได้ออกมาร้องเรียน และอยากจะฝากไปถึงนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีผ่านสื่อหลังถูกวัยรุ่นคลั่งยาในหมู่บ้านบุกมาทำร้ายถึงกุฏิในวัด โดยไม่มีเหตุผลพระชัยวุฒิเล่าว่าเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของคืนที่ผ่านมาตอนนั้นอาตมากำลังนอนพักผ่อนอยู่ในกุฏิได้ยินเสียงคนโวยวายภายในวัดจากนั้นเสียงมาดังอยู่ข้างกุฏิพร้อมกับตะโกนว่าไอ้ยัดชื่อเล่นอาตมา มึงทำของใส่กู จากนั้นวัยรุ่นคนดังกล่าวได้กระโดดถีบประตูกุฏิสามครั้งทำให้ประตูพังลงมาก่อนพบว่าวัยรุ่นคนที่ก่อเหตุคือนายอนุชาอายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านจากนั้นนายอนุชาได้กระโจนเข้ามาจนเกิดเหตุชุลมุนขึ้นอาตมาถือพัดลมเอาไว้ป้องกันตัวแต่สู้ไม่ได้ทำให้ล้มลงก่อนที่จะถูกนายอนุชาเตะบริเวณใบหน้าลำตัวหลายครั้งงอพยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือแต่ไม่เป็นผลเพราะในวัดมีพระรูปเดียวจนนายอนุชาหนำใจแล้วเดินจากไปก่อนจะบอกว่าอาตมาเอาผีปอบไปใส่ตัวทำให้นายอนุชาเสียสติพระชัยวุฒิเล่าด้วยว่าจริงๆแล้วนายอนุชาเสพยาบ้าจนหลอนที่ผ่านมาทราบข่าวมาโดยตลอดว่าไปทำร้ายพ่อแม่ญาติตัวเองหลายครั้งตอนนี้ได้รับบาดเจ็บตามร่างกายหลายแห่งส่วนนายอนุชาตำรวจนำตัวไปโรงพยาบาลสตึก เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยในประเทศไทยจึงอยากจะฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีที่รับปากเอาไว้ว่าจะปราบยาเสพติดรับปากแล้วต้องทำยาบ้าตอนนี้มีเป็นจำนวนมากคนหลอนยาก็มีเยอะทำร้ายคนในครอบครัวฆ่าคนไม่เว้นพระอย่างอาตมายังโดนทำร้ายถ้าเขาหลอนตอนมีอาวุธจะเกิดอะไรขึ้น พระชัยวุฒิกล่าวอีกว่าส่วนตัวก็อยากให้รัฐบาลละตั้งโทษให้สูงขึ้นแต่ตอนนี้คดีมันกำกวมถ้าจับไปอย่างนายอนุชาซึ่งเป็นแค่คนเสพและหลอน หนึ่งถึงสอง วันก็ออกมาแล้วไม่รู้จะมาก่อเหตุอะไรอีกอยากให้รัฐบาลทำเด็ดขาดมีสถานที่ให้เป็นของเขาใช้ภาษีของคนไทยนี่แหละไปตั้งสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งซึ่งมีที่ดินเยอะแยะอยากให้เขาอยู่ในกลุ่มเดียวกันในโลกของเขาเองถ้ามีคนแจ้งก็จับส่งไปโซนนั้นไปเลยขณะที่นายพีรทอายุ สี่สิบห้า ปีอนายโอมคนก่อเหตุเล่าว่าหลานเคยเสพยาจริงแต่ระยะหลังไม่ค่อยได้เสพมีอาการเพี้ยนเป็นระยะตอนนี้ทำร้ายแค่คนในครอบครัวแต่ต่อไปตนไม่รับประกัน